โอ้ย เห็ดดอกเบ้อเร่อเลย ดอกเดียว เอาไปถ้าไปแกงนี่อิ่มทั้งหมู่บ้าน เดี๋ยวดูขา เดี๋ยวให้ดูขา ใหญ่มาก ขามันดูดิ อันนี้แก่แล้วนะเนี่ย ราชินีเห็ด ช่างใหญ่เหลือเกิน เอาไปปลูกได้ไหมเนี่ย ดูดิ ดูข้างล่างฟองน้ำมันเลย สวยนะเนี่ย สวยมาก มีอยู่ดอกเดียว น่ะ ถ่ายขึ้นมาข้างบนยังสวยเลย ดูดิ ใหญ่มาก ไขยวานออกแล้วจ้า ปีนี้ไขยวานน่าจะเยอะ อุ้ย ความสวย อยู่ในป่านี่แหละดีแล้ว อุ้ย ไงต้องไงนั่งไงไงไง มากเลยอะ ฝนตกมุดเข้าไปหลบได้เลยนะเนี่ย